อะไรเอ่ยทางก่อนเสียบ
แว่นตา
อะไรเอ่ยเข้าไปมีเสียงออกมาก็มีเสียงยิ่งเข้าไปลึกยิ่งมีน้ำ
เซเว่นอีเลฟเว่น
อะไรเอ่ยยิ่งใหญ่ยิ่งคนเยอะ
รถบรรทุก
หมาอะไรพร้อมผอม
หมาไม่แดก
กาอะไรมีห้าเสียงครับ
กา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 
ทำไมนกจึงบินมาประเทศไทยจากทางทิศใต้
มันขี้เกียจเดินครับ
จระเข้หางขาดแล้วจะเป็นอะไร
เป็นแผลครับ
พยาบาลกลัวอะไรมากที่สุด
กลัวหมอฟัน
ทำไมชีวิตของคนเรานั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าแปรงเก่าใช้มานานแล้วครับ
และถ้าไฟไหม้วัดตอน 11 โมงพระจะร้องเพลงอะไร
ไม่ต้องห่วงฉัน
อะไรทำไม
เหล็ก พลาสติก สายไฟฟ้า
น้ำอะไรที่โลกไม่ต้องการ
น้ำหน้าอย่างมึงไง
เฮ้ยอีดอก เห็ดอะไรอยู่ในวัง
เห็ดอลิซาบี
ภัยธรรมชาติที่เกิดจากลมเรียกว่าอะไร
วาตภัย
น้ำเรียกว่าอะไร
อุทกภัย
แล้วไฟไหม้ต้องเรียกอะไร
เรียกรถดับเพลิงสิครับ
ประเทศอะไรมีนาอยู่กลางประเทศ
แคนาดากับปานามา
ทำไมขับรถชนนกจึงต้องติดคุก
เพราะมันคือนกหวีดที่ติดอยู่ปากตำรวจ
คนอะไรมีสองตา
คนที่มีสองยาย
ชีอะไรไม่ชอบว่ายน้ำ
She don't like swimming.
นกอะไรเอ่ย ตัวติดอยู่กับเท้า หัวติดอยู่กับเท้า ปีกก็ติดอยู่กับเท้า ปากก็ติดอยู่กับเท้าอีก
นกโดนเหยียบแล้วล่ะครับนะ
ช้างอะไรเบาที่สุด มดสามตัวยืนต่อแถวเรียงกันเรียกว่าอะไร
แอ่นแอ่นแอ่น
รองเท้าอะไรหายากที่สุด
รองเท้าหาย
แกงเขียวหวานไก่ทำยังไงถึงจะอร่อย
แดกสิครับ
ขนอะไรเกิดขึ้นในที่ลับจ๊ะ
ขนยาบ้า
ทำไมเวลาเปิดตู้ยาทำไมเราต้องเปิดเบาๆ
เพราะกลัวยานอนหลับตื่น
ปลาหมอตายเพราะอะไร
ตายเพราะไม่หายใจ
ทำไมปลาจึงต้องวางไข่
เพราะถ้ามันโยนนะ ไข่จะแตก
ต้นอะไรออกลูกเป็นแมว
ต้นตระกูลแมว
ยายพายเรือไปวัด เรือก็มีแล้ว พายก็เอาไป ยายขาดอะไรทำไมถึงไปไม่ถึงวัด
ขาดใจตาย
ปลาอะไรเป็นนายก
ปลาหยุดเถอะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน เมื่อวันนั้นมาถึง
หมดเวลาครับ